สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 กันต่อครับสรุปผลการแข่งขันคู่ที่ผ่านมานะครับก็มีทีมที่ผ่านเข้าสู่ในรอบ 16 ทีมเพิ่มแล้ว แล้วก็วันนี้ครับ 20:30 น.ทีมชาติไทยจะเจอกับเนเธอร์แลนด์เป็นแมตช์สุดท้ายของรอบแรกมาดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มใครจะได้เป็นรองแชมป์กลุ่มเข้าสู่ในรอบ 16 ทีมต่อไปครับ ผลการแข่งขันคู่ระหว่างฝรั่งเศสเจอกับกรีซ ซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายนะครับฝรั่งเศสเอาชนะกรีซไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 17-25 25-21 28-26 แล้วก็ 25-17 ทำให้แมตช์นี้ครับฝรั่งเศสผ่านเข้าสู่ในรอบ 16 ทีมได้สำเร็จครับ ต่อมา อาร์เจนตินาแพ้สโลวีเนียไป 0-3 เซตสกอร์ 20-25 22-25 21-25 ทำให้อาร์เจนตินาหมดโอกาสในการเข้ารอบนะครับส่วนสโลวีเนียเนี่ยยังลุ้นที่จะเข้ารอบเหลืออีกคู่หนึ่งคู่ระหว่างเช็กกับสหรัฐซึ่งเป็นสายเดียวกันนะก็มาดูกันส่วนสวีเดนกับอียิปต์ตอนนี้ครับ ก็สวีเดน นำอยู่นะครับส่วนอิตาลีกับเบลเยียมเช่นเดียวกันก็น่าจะมี4เซตแล้วก็ อาจจะมี5เซตนะในแต่ละคู่นะเดี๋ยวแอดมินจะสรุปผลการแข่งขันให้รับชมอีกครั้งหนึ่งทีนี้มาดูตารางคะแนนล่าสุดซึ่ง สาย C นะครับฝรั่งเศสตอนนี้รั้งอันดับ1แข่ง3แมตช์นะครับชนะ2แพ้1มี7แต้ม อันดับที่2เป็นบราซิลนะครับรออีกแข่งอีกแมตช์หนึ่งนะตอนนี้คือแข่ง2แมตช์ชนะทั้ง2แมตช์มี5แต้มอันดับ3เป็นกรีซแข่งครบแล้วครับแข่ง3แมตช์ชนะ1แพ้2มี3แต้มก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปอร์โตริโกแข่ง2แพ้2ไม่มีแต้มก็ตกรอบแน่นอนแล้วนะครับส่วนคู่ของบราซิลกับปอร์โตริโกเนี่ยจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งก็จะมีผล ให้กับบราซิลจะเป็นแชมป์กลุ่มหรือว่ารองแชมป์กลุ่มในสาย C นั่นเอง สำหรับคะแนนกลุ่ม D ครับสหรัฐอเมริการังอันดับที่1ตอนนี้นะแต่ว่า รอแข่งอีกแมตช์หนึ่งเจอกับเช็กเกียนะครับแข่ง2แมตช์ชนะทั้ง2แมตช์มี6แต้มอันดับ2นี่เป็นสโลวีเนียครับแข่ง3ชนะ1แพ้2มี4แต้มอ่ะสโลวีเนียมีโอกาสเข้ารอบ16ทีมนะว่าไม่ได้นะนึกว่าจะไม่ค่อยมีโอกาสแล้วนะครับเนื่องจากว่าอาร์เจนตินาพลิกแพ้สโลวีเนียไปนะครับถึง0-3เซตนั่นเองซึ่งอาร์เจนตินาก็มาเป็นอันดับที่3ของตารางคะแนนครับแข่ง3ชนะ1แพ้2มี3แต้มอันดับที่4ตอนนี้เป็นเช็กเกียครับ แข่ง2ชนะ1แพ้1มี2แต้มถ้า เช็กเกียพลิกเอาชนะสหรัฐอเมริกาไปได้เนี่ย เช็กเกียจะเข้ารอบ16ทีมทันทีนั่นเองครับอันนี้คือรายละเอียดนะฮะสำหรับตารางคะแนนทีนี้มาโฟกัสที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับเจอกับเนเธอร์แลนด์นะฮะซึ่งการแข่งขันก็เวลา 20:30 น.
ถ่ายทอดสดนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์การถ่ายทอดสดเอาไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นของ PPTV นะครับ VBTV แล้วก็เว็บไซต์ที่สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้นะก็มาติดตามชมเชียร์เป็นกำลังใจให้กันไทยกับเนเธอร์แลนด์เจอกันนะ เป็นแมตช์สุดท้ายของรอบแรกนั่นเองตอนนี้ตารางคะแนนไทยเรายังรั้งอันดับที่1ของสาย A ซึ่งแข่ง2แมตช์ชนะทั้ง2แมตช์นะครับมี6แต้มส่วนทางด้านเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับก็แข่ง2แมตช์ชนะทั้ง2แมตช์เช่นเดียวกันแต่ว่ามี5แต้มเพราะว่าเนเธอร์แลนด์นะครับเอาชนะสวีเดน3-2 เซตนั่นเองทีนี้แมตช์นี้ก็จะวัดกันไปว่าใครจะได้เป็นแชมป์กลุ่มใครจะได้เป็นรองแชมป์กลุ่มเพื่อที่จะไขว้แข่งนะครับกับสายที่จะต้องเจอ แล้วก็นำไปสู่การแข่งขันจับคู่ในรอบ16ทีมต่อไปนั่นเองเรามาดูสถิติการแข่งขันการพบกันนะฮะ สำหรับไทยกับเนเธอร์แลนด์นะเคยเจอกันมาหลายครั้งซึ่งแมตช์การแข่งขัน ต้องบอกว่าไทยเราค่อนข้างเป็นรองเนเธอร์แลนด์พอสมควรเลยนะฮะ ช่วงเนชั่นลีก 2023 เนี่ยล่าสุดเลยครับไทยก็แพ้เนเธอร์แลนด์ไป 0-3 เซตเช่นเดียวกันเนชั่นลีก 2021 ไทยก็แพ้เนเธอร์แลนด์ไปอีก 0-3 เซตครับ ในช่วงของการแข่งขันวันที่ 18 มิถุนายนปี 2019 เนชั่นลีก ไทยก็แพ้เนเธอร์แลนด์ไปอีกนะครับ 0-3 เซตเช่นเดียวกัน และเนชั่นลีกปี 2018 ไทยก็แพ้เนเธอร์แลนด์ไปอีก 0-3 เซตเวิลด์กรังด์ปรีซ์ 2017 ไทยก็แพ้เนเธอร์แลนด์ไป 0-3 เซตอีกครั้งหนึ่ง ที่แมตช์ที่ไทยมี การเอาชนะเนเธอร์แลนด์ได้เนี่ยจะเป็นชิงแชมป์โลกปี 2010 นะเท่าที่แอดมินได้ดูข้อมูลมานะครับไทยชนะไป 3-1 เซตในช่วงของปี 2010 อันนี้คือสถิติการแข่งขันที่เจอกันเอาแค่ 5 ครั้งหลังล่าสุดนะครับแล้วก็แมตช์ที่เคยชนะ เห็นได้ชัดเจนว่าเนเธอร์แลนด์เป็นต่อเราพอสมควรเลยนะครับและที่สำคัญเนเธอร์แลนด์อันดับที่ 9 ของโลกตอนนี้สำหรับ World Ranking ไทยเราอันดับที่ 18 ของโลก ถ้าเราเปรียบเทียบในหลายๆอย่างเนี่ย ก็เห็นได้ชัดเจนว่าไทยเราค่อนข้างเป็นรองเนเธอร์แลนด์พอสมควรเลยเนเธอร์แลนด์เป็นต่อระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าการแข่งขันไทยกับเนเธอร์แลนด์ คะแนนบวกลบได้เสียเป็นอย่างไร แพ้กับชนะเนี่ยนะฮะ ถ้าทีมชาติไทยสามารถที่จะเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้ 3-2 เซตเนี่ย จะได้บวกคะแนนไป 12.24 ถ้าเอาชนะ 3-1 เซตจะบวกคะแนนไป 15.37 โอ้บวกเยอะนะ แล้วก็ถ้าชนะได้ 3-0 เซต ก็จะบวกเข้าไปอีก 18.49 ทีนี้ ในทางกลับกันถ้าไทยเราแพ้เนเธอร์แลนด์ 2-3 เซตเนี่ยจะลบไปเพียง 0.26 ถ้าแพ้ 1-3 เซตจะโดนลบไป 3.38 แล้วก็ถ้าแพ้ 0-3 เซตจะโดนไป 6.51 อ่ะก็มาดูกันครับคะแนนได้เสีย คือเนเธอร์แลนด์เนี่ยอันดับดีกว่าเราแบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ 9 กับ 18 นะ ก็ถ้าเราสามารถเอาชนะได้เนี่ยเป็นผลดีทั้งการผ่านเข้าสู่ในรอบ 16 ทีม แล้วก็ทั้งในส่วนของคะแนนอันดับโลกด้วยครับ เป็นโอกาสแล้วนะสำหรับทีมชาติไทยของเรา ซึ่งถ้าเราดูความแข็งแกร่งของเนเธอร์แลนด์นะครับ แมตช์ที่เจอกับสวีเดนเนี่ยเนเธอร์แลนด์กว่าจะเอาชนะสวีเดนได้ก็คือ ชนะแบบหืดขึ้นคอชนะไป 3-2 เซตนั่นหมายความว่าอย่างไร ก็คือเนเธอร์แลนด์เนี่ยถามว่าฝีมือตกไหมก็คงจะไม่ได้ drop นะฮะแต่ว่าถ้าเจอเกมการเล่นที่ค่อนข้างหลากหลาย หรือเล่นแบบในลักษณะที่เป็นสไตล์ทีมชาติไทยแบบเร็วหน่อยนะครับมีเกมรุกที่ค่อนข้างหลากหลายหรือฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยเนี่ย มีฟอร์มที่ดุดันเกมรับเหนียวแน่นไม่ค่อยทำพลาดไม่ค่อยเสียวาง line up ได้ดีเหมือนที่เจอกับสวีเดนเนี่ยโอ้โหเนเธอร์แลนด์ก็นะครับ เหนื่อยเหมือนกันแหละ ก็สามารถพลิกล็อกกันได้นะ ก็มาดูกันนะครับ เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับก็จะมีผู้เล่นนะครับอย่างเช่นเชนบริงค์นะครับเป็นตำแหน่งบอลเร็วนี่สูงมากเลยนะบอลเร็วเขาสูงทุกคนนะครับเพราะว่ามาเป็นหน้าบล็อกสูงหนานะครับแล้วก็ เกอริเชนเป็นบอลเร็วนะครับฟานอาเลนเป็นเซตเตอร์บองการ์ดเซตเตอร์นะครับ จานเดอวอสเป็นตำแหน่งบีหลัง แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับดานเดอรอปอย่างเงี้ยนะครับเป็นตำแหน่งหัวเสาสตุตเป็นบีหลักเป็นบอลเร็วนะครับแล้วก็ เทมเมอร์ เป็นตำแหน่งบอลเร็วเหมือนกันแต่ละคนนี่สูงใหญ่ทั้งนั้นนะอย่างเช่นเบอร์26นะครับ เป็นดัมบิง ตำแหน่งบีหลังสูง189เซนทำไป25แต้มแล้วนะครับอายุ22ปีก็ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็ตัวสูงด้วยครับตบก็น่าจะหนักพอสมควรนะแล้วก็ทิมเมอร์แมนนะครับเบอร์23เนี่ยตำแหน่งบอลเร็วอายุ26ปีนี่สูงตั้ง192เซนนะทำไป24แต้ม ซึ่งก็ทำคะแนนจากเกมบล็อกได้เยอะเหมือนกันถ้าเราสามารถปรับเกมเล่นได้เร็วกว่านะครับแล้วก็เหมือนกับมีบอลสูตรหลอกให้บล็อกของทางด้านเนเธอร์แลนด์หลงทิศทางได้เนี่ยมันก็เป็นผลดีกับเราแต่ถ้าเกิดว่าตีอัดบล็อกนี่ไม่น่าจะผ่านนะเพราะว่าเขาสูงใหญ่จริงๆนะครับแต่ละคน190กว่าๆขึ้นไปเลยนะครับสำหรับตำแหน่งบอลเร็วนะอย่างเช่นสตุตนี่นะครับสูงถึง198เซนเลยนะฮะเกือบจะ2เซนติเมตร2เมตรนะครับเกือบ200เซนน่ะก็คือ2เมตรน่ะ อายุ22ปีแค่นั้นครับทำไป15แต้มแล้วเป็นตำแหน่งบอลเร็วคนนี้ก็น่าจับตานะครับถ้าตีอัดบล็อกนี่ก็ไม่น่าจะผ่านนะแล้วก็อีกคนนึงครับ สูง189นี่เป็นตำแหน่งหัวเสานะครับ ดานเดอรอฟนะครับ เบอร์ 19 ทำไป 22 แต้มและอ่ะนี่คือผู้เล่น ของเนเธอร์แลนด์ที่แอดมินยกตัวอย่างมาก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็สูงใหญ่ ฟอร์มการเล่นก็ดุดันที่ผ่านมาเห็นได้ชัดเจนแล้วนะ ถ้าเรา ใช้ line up เหมือนเดิมอย่างที่โค้ชออสเคยเอาลงแข่งกับสวีเดนนะครับก็คือ เบอร์ 19 เป็นชัชชูออนนะครับเป็นหัวเสาตำแหน่งเซตเตอร์เป็นพรพันธ์เบอร์ 3 เบอร์ 29 คือไก่วิมลรัตน์เป็นตำแหน่งบอลเร็ว มีทัดดาวเบอร์ 5 เป็นตำแหน่งบอลเร็วคู่กับไก่วิมลรัตน์ก่อนนะครับในชุดแรกแล้วก็มีบีมพิมพิยากกรำนะครับเบอร์ 16 เป็นบีหลังแล้วก็ศศิภาพรเบอร์ 11 ยืนหัวเสาคู่กับชัชชุออนอ่ะถ้าวาง line up แบบนี้นะครับแอดมินก็คิดว่าเสถียรภาพทีมก็น่าจะโอเคเหมือนที่เจอกับ ทางด้านสวีเดนที่ผ่านมาดูรูปการเล่นแล้วนะครับเกมรับก็โอเคอยู่แล้วนะเท่าที่ดูส่วนเกมรุกเนี่ยก็หลากหลายมีชัชชุออนไปช่วยเปิดเกมรุกที่หลากหลายขึ้นแล้วก็เล่นบอลสูตรพิมพิยาก็ มีบอลตี3เมตรด้วยครับแล้วก็เล่นบอลสูตรด้วยส่วนทางด้านศศิภาพรตีค่อนข้างหนักอาจได้ความเร็วจากไก่วิมลรัตน์ในการเล่นบอลเร็วกับทัดดาวนะครับคือมันประสานกันได้ดีมากๆเลยสำหรับชุดนี้แต่ถ้านะครับในส่วนของตัวรับอิสระเนี่ยมีปิยนุชยืนเป็นหลักทีนี้นะครับน้องเอ๋ยกัญญารัตน์เนี่ยนะครับมีอาการบาดเจ็บข่าวล่าสุดจากสมาคมนะฮะก็ได้เปลี่ยนทางด้านจิรภาลงมา เสริมแทนนะครับสำหรับตัวรับอิสระ ก็ มาดูกันนะครับสำหรับแมตช์การแข่งขันครั้งนี้